สวัสดีค่ะ มาเจอกับอีกหนึ่งสินค้าที่ตอนนี้ทุกคน พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามัน work มาก แล้วก็ ลูกค้าหน้าใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆสำหรับเจ้าสบู่เวอร์จินนะคะ เดี๋ยวจูนให้ดูข้างในเนาะ หลายคนรู้จักเขาดีมาก แล้วลูกค้าใหม่บางคนกำลังศึกษาอยู่ ข้างในนะคะ อันนี้จูนเอามาใช้เอง ข้างในเป็นแบบนี้ สีก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ สกัดจากธรรมชาติทั้งหมด ภายในสบู่ก้อนนี้ไม่มีสารเคมีอะไรที่ก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายเราเลย คือใช้แล้วปลอดภัยต่อจุดซ่อนเร้น ลูกค้าถามว่ามันใช้ได้จุดไหนบ้างเนี่ยก้อนเนี่ย คือใช้ได้ทั้งหน้า ใช้ได้ทั้งหน้าอก ใช้ได้ทั้งตัว คือ เอ่อ ฟอกตัวเนี่ย ขี้ไคลหลุดเยอะมาก เชื่อป่ะ ลอง ลองดู ลองดูฟอกสักสามนาทีนะ ทิ้งไว้สามนาทีแล้วทุกคนก็ลองขัดผิวดู ขี้ไคลหลุดเยอะมากเลยสำหรับเจ้าก้อนเนี้ย แล้วก็สำหรับจุดซ่อนเร้นเนี่ยใช้ยังไงก็ล้างเฉพาะภายนอกนะคะ ไม่ต้องสอดไม่ต้องอะไรเข้าไปข้างใน ล้างเฉพาะภายนอกทิ้งไว้สามนาที พวกตกขาวแบคทีเรียข้าง ข้างที่มันมีอยู่ข้างในอ่ะ คือมันก็จะ หายจริง อันเนี้ย confirm ว่าหายจริง ตกขาวหายจริง แล้วก็ บางคนจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ค่ะ บางคนถามว่า เออใช้แล้วรู้สึกแสบๆ เอออาการแสบๆ จูนเคยเป็นนะ ช่วงที่จูนเป็น เป็นรอบเดือน มันก็จะแสบๆบ้าง เหมือนมันไปจับพวกแบคทีเรียอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วสักรอบเดือนวันที่สอง วันที่สาม มันก็จะ จะไม่รู้สึกแสบคันละ แล้วก็ เออสำหรับอะไรอีกอะที่ถามเข้ามาว่า ถ้าฟอกที่หน้า เราช่วยอะไร ฟอกหน้าช่วยฝ้าหาย อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่าเพิ่งกลับไป ที่โคราชแล้ว มีป้าคนหนึ่งเขาวิ่งมาหาจูนด้วย ด้วยสภาพที่จูนยังอยู่ในงานศพของปู่เนาะ เขาก็พูดจูนก็ ฟังมึนๆงงๆอยู่ เขาก็บอกว่าจูนจูนเอาสบู่มาเปล่า จูนก็บอกเออไม่ได้เอาอะไรมาเพราะรีบ เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าสบู่ใช้ดีมากเลย ใช้แค่ใช้สบู่อย่างเดียวหน้ายังแบบ หน้าขาวฝ้าหาย เราหันไปตกใจมาก คือแบบ คิดดูสภาพคนที่เขาเป็นชาวไร่ชาวสวนนะ ไม่มีฝ้าเลย คือหน้าเขาก็ไม่ได้ขาวเหมือนคนที่บำรุงผิวเนาะ แต่ว่าไม่มีฝ้าจุดด่างดำก็ไม่มี เออ มันก็แปลก คือสบู่มันช่วยได้เยอะขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ลูกค้าเขาเล่า แล้วเราก็มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่า แฟนเขาเนี่ย เป็นผู้ชายที่อ้วน แล้วก็มีน้ำหนักด้วยใช่ไหม แล้วมันก็จะต้องมีพวกกลิ่นอับพวกเนี้ย ขนาดผู้ชายใช้ชำระร่างกาย ผู้ชายยังไม่มีกลิ่นอับเลยเนี่ย มัน มัน มันคือสินค้าที่ดีแล้วจุนอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้ เพราะว่ามันดีจริง ราคาถามว่าแพงไหม สองร้อยห้าสิบ สำหรับสมุนไพรไทย จุนว่ามันไม่แพงนะคะ อยากให้ใช้จริงๆ มันดีกับพวกเราจริงๆ แล้วก็ไอ้เรื่องที่ อืม หลายคนกังวลว่ามัน จะทำให้จุดซ่อนเร้นแสบคันอะไรไหม อันนี้ไม่มีนะคะ confirm เลยใช้มาสามปีแล้วไม่ไม่มีอาการนั้นนะ คืออยากให้ใช้จริงๆ ลองใช้ลองใช้เราจะรู้แล้วก็จะขาดมันไม่ได้จริงๆ มันถูกสร้างมาเพื่อเราถูกสร้างมาเพื่อหญิงผู้หญิงทุกคน